สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ เรียบร้อยครับ หักลงเบิดเรียบร้อย เหมือนเดิมครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ แจ๋ว <laughs> กินน้ำกันกินน้ำกัน พาสองสาวนะครับ มากินลมชมวิวข้างสระน้ำนะครับผม กับคุณพ่อคุณแม่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เช่นเดิมเช่นเคยนะฮะ กับสองสีพี่น้อง หักหมดเลยครับฝีมือครับ พลังช้าง มดแดงหลายลีครับแม่แม่ พ่อไปไหนลูก ดูครับอาบน้ำเล่นโคลนนะฮะ กินใบไม้ครับแม่ๆครับ หลังจากกินหญ้ามาทั้งวันนะฮะ กินหญ้ามาทั้งวันครับ ก็ออกมาเดินออกกำลังกายนะฮะทุกๆวันนะครับผม ทุกๆวันนะครับ เป็นวิถีชีวิตประจำวันนะครับของ นะฮะน้องนาตยากับพี่วาสนานะครับ อาบน้ำอีกบ่ลูก หืม อาบน้ำอีกบ่ นาตยาอาบน้ำอีกบ่ มาลูกมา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 เร็ว มาเร็วเร็วอาบน้ำเร็ว มาเร็ว มาเบนมาเบนมา เบนมา มาเบนมามา ไปอาบน้ำลูกไป ตักเร็วไป ลงไปลงไปลงไป ตักบนสูง เอออาบเลยลูกอาบเลยบนสูง บนสูงลูกบนสูง <coughs> บนสูง ตัก ตักบนลูกบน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  บนสูงลูกบนสูงบนสูงเออบน บนสูงเร็วบนสูง บน สูง บนสูงเลยลูกอาบเลยอาบเลยเล่นเลยลูกเล่นเลยเออสูงบน สูงบนสูง นาตยาบนสูงลูกอาบเร็ว บนสูง อิ่มมากครับแม่แม่ บนสูงบน ตัก ตักเร็วบนสูง บน สูง บนสูงบนตัก ตักเร็วบน บนลูกบนสูงบนสูงบน สูง บน บนเออบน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  บนสูง สูงแล้วบนสูงแล้วบนสูงเออ สูง เออ บนสูง บนแน่ โอ้ บนสูง ถอยเด้ถอยเด้ ถอยเด้ ถอย ถอยมาลงมามามาถอย มาถอยลูกถอยถอยถอย ถอย มาลูกมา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  มาลูกมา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  นาตยาถอยลูกถอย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  ถอย มาลงนะลูกถอยถอยถอยแล้ว ถอย ถอยลูกถอยถอยถอยมาแน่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  ถอย ถอยมาเร็วถอยมาเอาเดี๋ยวขึ้นมาได้ลูกถอยมา ถอยถอย ถอยเร็ว ถอยโอ้ ถอยมาลูกมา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  มาลูกมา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 ถอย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  ถอยนาเตียมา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  มาลูกมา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  ไม่ยอมขึ้นครับแม่มาถอยอุ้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 ยขึ้นได้บ่นะอุ้ย อุ้ย อุ้ยถอยลูกถอยถอย ถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็ว ถอย มาลูกมาถอยเอ้ยเอ้ยขึ้นได้บ่นั่นฮะขึ้นได้บ่ โอ้ยขึ้นได้ไหมครับแม่แม่ครับแม่ครับขึ้นได้หรือเปล่าครับ โอ้ยถอยถอยลูกถอยถอยมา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  มานาตยามามามาเร็ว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  มาเด้อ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 ถอยลูกถอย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  ถอยมาลูกมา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 พี่พี่พี่ มาคนเก่งแล้วคนเก่งแล้วคนสวยถอยลูกถอยถอย ถอยมาถอยมา พี่วาดครับไม่ลงครับ รอน้องครับ ถอยมาลูกถอยมาเออเออมาลูกมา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  มาเร็วมาเร็ว ถอยมาเร็วถอย ถอยมา ถอยลูกถอยถอยถอย ถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็ว ถอย มาเร็วมามาเพ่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 มา มาเออมาถอยถอยลูกถอย ถอย ถอยมาลูกมาถอยมา ถอยมาคนเก่งมาลูกมามามา มา มาลูกมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยขึ้นได้ไหมครับแม่แม่ครับ มาลูกมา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  มาเออมามา มา มา มาเร็วมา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  มา มาเร็วมาแล้วเออโอ้ย โอ้ยขึ้นได้ปะครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยขึ้นได้ปะนี่โอ้ย มามามาลูกมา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  มาเร็วมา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  โอ้ยโอ้ยขึ้นได้ปะครับโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 นึกว่าจะขึ้นไม่ได้ครับผม โอ้ยขึ้นมาแล้วครับแม่แม่ครับ มามามา มา มาลูกมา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  ไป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 ลูกไปไป ไปลูกไปกลับเถอะไปไป ไปเร็วไป โอ้ มาเร็ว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  มาพี่วาดมาพี่วาดมาลูกมา ปุ้นปุ้นมาทำไมลูกปุ้นปุ้น ปุ้นปุ้น มาลูกมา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 เร็ว มาลูกมา มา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  เออมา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  <coughs> โอ้ช้างเผือกครับแม่แม่ โอ้ยช้างเผือกครับร้อนมากครับแม่แม่ครับอากาศร้อนมากเลยนะครับผม โอ้ วันนี้สนุกใหญ่เลยครับน้องนาตยาสนุกใหญ่เลยนะครับได้เล่นโคลนครับแม่แม่ครับได้เล่นโคลนนะฮะ สนุกใหญ่เลยครับผม นะครับ ก็ขอบคุณแม่ๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณ ที่แม่ๆนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ1ไลค์1แชร์นะครับคือ1กำลังใจนะครับแม่ๆครับฝากน้องนาตยาพี่วาสนานะครับไว้อ้อมอกอ้อมใจแม่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสุขีมันเสมอมั่นเครือใหม่ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี นะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับ